สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ .com นะครับพามาชมพูลวิลล่าเดอะบีช3ห้องนอนนะครับเป็นชื่อว่าเดอะบีช1นะครับผมที่จะมีหลายเดอะบีชครับก็คือมี พื้นที่เดียวกันนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับเดี๋ยวเราไปดูทะเลตอนท้ายคลิปกันนะครับเนี่ยครับเดอะบีชนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นพูลวิลล่าสระส่วนตัวด้านซ้ายแล้วเป็นคาเฟ่หลังนี้จะเป็นแบบ3ห้องนอนนะครับเป็นเดอะบีช1นะครับเป็นสระส่วนตัว นะครับ แบบนี้เลยฮะ เป็นบ้านที่ renovate ใหม่นะครับ นี่ครับผมที่เนี่ยครับสามารถเหมากรุ๊ปได้นะครับ มีตั้งแต่ The Beach 1 The Beach 2นะครับไล่ลงไปนะครับด้านหลังก็จะเป็นลานจอดรถเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปของหลังนี้ก็ได้ครับ เราจะไปดูด้านหลังนะครับ มีถึง The Beach 4ตรงนี้ก็จะเป็นลานนะครับเรามาเจาะกันที่ The Beach 1ก่อนแล้วกันครับมีห่วงยางบริการฟรีหลายขนาดหลายไซส์นะครับไม่ได้คิดเงินแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะม้าหินให้นะครับเตียงอาบแดดให้เตาบาร์บีคิวให้ด้านนู้นครับด้านซ้ายมือและโต๊ะม้าหินขนาดใหญ่ครับแล้วก็ตรงนี้ที่จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับเพื่อต้องการล้างทรายจากการเล่นน้ำทะเลก่อนเข้าบ้านนะครับผมนะครับแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนเข้าไปจะมีลานจอดรถ นะครับซ้ายของมือของเราเป็น The Beach 2ตรงด้านหลังเราจะเป็น The Beach 3และกำลังก่อสร้างด้านหลังจะเป็น The Beach 4ซึ่งตรงนี้จะเป็นลานจอดรถทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับผม นี่ครับจากตัวบ้านนะครับด้าน The Beach 1นะครับจะเป็นหลังที่ใกล้หาดที่สุดนะครับแต่ซึ่ง B2 B3 ก็ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับที่นี่จะเป็นห้องส่วนกลางขนาดใหญ่ที่สุดนะครับของ The Beach ทั้งหมดนะครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็น โต๊ะพลูนะครับแล้วก็ที่นี่ครับห้องนี้มีแอร์ถึง3ตัว นะครับตอนนี้ห้องจะเป็นห้องคาราโอเกะขนาดใหญ่นะครับมีทีวีสมาร์ททีวีขนาดใหญ่ห้องน้ำส่วนกลางและตรงนี้จะเป็นห้องครัวและทานอาหารแบบอยู่ในห้อง indoor และมีแอร์นะครับ นี่ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นถังน้ำดื่มบริการฟรีแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ครัวทั้งหมดนะครับจะเป็นมาตรฐานของที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับผม กฎของที่นี่ต้องการใช้จานชามนะครับต้องล้างคืนให้เขาด้วยนะฮะและส่วนด้านนี้ครับจะเป็นห้องน้ำที่สามารถล้างมือได้แล้วด้านซ้ายนี่จะเป็นสุขภัณฑ์นะครับที่ไม่สามารถอาบน้ำได้นะครับผม แล้วก็ไปดูอีกห้องครับ นี่ครับตรงนี้มีที่นั่งเล่นอีกมุมหนึ่งนะครับผม ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่1กันครับ ห้องนอนห้องที่1นะครับผมจะเป็นเตียง5ฟุตทั้งหมด2เตียงนะครับผมและมีห้องน้ำในตัวเช่นกันครับ นี่ครับห้องน้ำในตัวที่นี่ใหญ่และมีอ่างนะครับเดี๋ยวเราแอดมินพาไปดูนิดนึง มีอ่างนะครับผมแล้วก็มีสุขภัณฑ์ห้องน้ำทำใหม่นะครับผม เฟอร์นิเจอร์อะไรกระเบื้องใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่2กันครับ เดินมาจากห้องนอนห้องที่1มาห้องนอนห้องที่2ห้องนี้จะนอนได้3ท่านนะครับจะเป็นเตียง3ฟุตครึ่ง1เตียงและเตียง5ฟุต1เตียงมี air condition ใหม่เช่นกันครับตกแต่งด้วยน่ารักน่ารักแบบนี้ครับที่วางเสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้าแล้วก็ที่วางของแล้วก็ตกแต่งด้วยรูปนะครับทรายทะเลนิดนึงครับหาดทรายครับแล้วก็นี่เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำที่นี่ใหญ่ครับ นี่ครับมีสุขภัณฑ์ล้างหน้าและก็อาบน้ำที่แยกโซนกันทั้งหมดนะครับผมส่วนเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันครับ มาในส่วนของนอนห้องที่3ต้องเดินข้างนอกออกมานิดนึงครับเข้าด้านนี้ฮะ นี่ครับจะเข้าด้านนี้นะครับห้องนี้จะนอนได้ถึง9ท่านนะครับ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ นะครับ ที่รับรองได้ถึง9ท่านเป็นเตียง5ฟุตทั้งหมด4เตียงนะครับแล้วก็เตียง3ฟุตครึ่ง1เตียงนะครับมีที่แขวนเสื้อผ้าให้มีห้องน้ำให้นะครับผม นะครับเดี๋ยวอันนี้พาไปดูนี่ห้องน้ำตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำที่ อาบน้ำได้ด้วยนะครับเพราะว่าอยู่นี่ฮะเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ด้านนี้นะครับผมแล้วก็สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้านะครับมีให้เนื่องจากพักได้ถึง9ท่าน เนื่องจากพักได้ถึง9ท่านครับต้องมีห้องน้ำ2ห้องเพราะว่าความรวดเร็วนะครับในการ ทำธุระครับจะได้ไม่แย่งกันนี่แยกส่วนเพียงแค่ห้องนี้จะใหญ่หน่อยครับผมเดี๋ยวเราท้ายคลิปไปดูทะเลกันครับ เดี๋ยวเราไปดูทะเลนะครับจากที่เราตัดมาสักครู่นะครับตรงนี้จะเป็นลานส่วนกลางนะครับด้านลึกในสุดจะเป็นเดอะบีช4ถอยลงมาจะเป็นเดอะบีช3และด้านซ้ายมือของผมเป็นเดอะบีช2และส่วนตรงนี้เป็นเดอะบีช1นะครับเดินมานะครับไม่ไกลครับ ส่วนด้านขวามือตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับด้านขวามือจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางและมีคาเฟ่บริการนะครับมีกาแฟขนมบริการนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู ชายทะเลครับ ซึ่งใช้เวลาเดินนิดเดียวครับ คาเฟ่เนี่ยนะครับเปิด 8 โมงปิด 6 โมงเย็นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะตกแต่งแบบน่ารักเลยฮะ
ร้านอาหารก็คือสามารถหาทานได้สะดวกสบายมากเลยค่ะตรงนี้
นี่ครับตรงนี้มุมถ่ายรูปเยอะเลยครับจัดค่อนข้างสวยงามครับ นี่ครับ ส่วนหาดที่นี่เล่นได้อยู่แล้วครับ ที่จันทบุรีจะเน้นเรื่องความธรรมชาติ เกาะแก่งและป่ากงกลางครับผม นะครับก็จะมีชาวบ้านประมงพื้นบ้านค่อนข้างเยอะใครหาอาหารทะเลสดๆนะครับยินดีครับที่นี่หาง่ายครับปิ้งที่บ้านได้เลยหรือจะมาทานได้แต่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนกลางที่เด็กๆมาเล่นน้ำนะครับ ส่วนพูลวิลล่าที่ติดหาดแบบว่า beachfront อย่างเงี้ยครับราคาก็จะสูงกว่าหากใครต้องการงบประมาณที่ นำไปใช้อย่างอื่นได้อีกนะครับหรือว่าไม่ซีเรียสว่าต้องติด beach ขนาดนี้ครับแนะนำที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่ราคาค่อนข้างดีครับผมเนี่ยครับเดินมาถึงไม่ถึงนาทีก็ถึงทะเลแล้วครับบรรยากาศนะครับ หากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพัก poolvillathailand.com ได้นะครับตรงนี้จะมีไฟกลางคืนไม่มืดไม่เปลี่ยวนะครับมีไฟแขวนให้ตลอดทั้งคืนนะครับ แล้วมีที่นั่งเล่นนะครับแล้วก็มีชาวบ้านมาเก็บหอยเก็บปู กันนะครับแล้วก็ ชายหาดอย่างวันนี้เงียบสงบวันนี้ตอนนี้เราถ่ายตอนนี้ถึงเวลา4 โมงแล้วก็อาจจะไม่ได้แสงสดใสมากครับผมก็ ขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะวันนี้ถ่ายหลายหลัง นะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์banpakpoolvillathailand.com ได้เลยนะครับขอบคุณครับ